สวัสดีค่ะ ตามวันวิสาล่ำซำมีน้องหมาชื่อยุ่งยิ่ง เป็นทนายความ เป็นคุณแม่เอ่อเลี้ยงลูกสาวสองคนนะคะ แล้วก็ทำงานเป็น working mom พอตอนหลังเนี้ยลูกโตแล้วตามก็เริ่มไปทำงานเพื่อสังคมบ้าง โดยการเข้าไปเป็นกรรมการที่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ ตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบสุนัข พอไม่มีลูกก็เลี้ยงหมาแทนลูกแหละว่าง่ายๆ ตามเห็นหลักสูตรนี้เองจากในโซเชียลไม่รู้ว่าคืออะไร ด้วยความที่ตามทำที่มูลนิธิช่วยคนตาบอด ถึงทราบว่ามูลนิธิเนี่ยก็ร่วมมือหมายถึงให้การสนับสนุนกับหลักสูตรนี้ด้วย ก็ถึงเห็นว่าเออเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมีมาตรฐานที่ดีอะค่ะ ก็คือได้รับมาตรฐานระดับโลก เพราะเราเป็นคนรักสุนัขอยู่แล้วเนาะเราก็อยากจะทำอะไรก็ได้ที่เราจะช่วยฝึกสุนัข หรือสร้างศักยภาพแล้วมันช่วยเหลือคนได้ด้วย ก็ยิ่งน่าทำเรียกว่าตอบโจทย์เราสนใจเลยร้อยเลยถามยิ่งไหมไม่เคยถาม <laughs> เราอยากลองอยากลองทำอะไรใหม่ๆ เพราะนั้นสิ่งที่ลองทำสำหรับตามอ่ะเราจะทำอะไรก็ตามต้องทำสิ่งที่เรารัก ยุ่งยิ่งเนี่ยเขาแทบจะไปไหนก็ตามบ่อยๆ ไปเล่นเรือไปต่างจังหวัดเอานางไปหมด แต่ก็รู้สึกว่าเออยุ่งยิ่งเนี่ยเป็นหมาที่มีความรักที่เขารักคนเขาจะมีอะไรที่เขาจะตอบแทนให้กับคนอยู่แล้ว คุณให้เขาห้าเนี่ยเขาให้คุณกลับมาสองร้อยทุกครั้งความรักที่หมาให้กับคนน่ะแต่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ หลักสูตรนี้คือเน้นหนักจริงๆคืออบรมที่คนและสุนัขเรียกว่าควบคู่กันไป ตอนไปอบรมเนี่ยตามก็ได้ไปเห็นได้ความรู้ในมุมมองที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเรื่องของคนตาบอด สิ่งที่เริ่มคือเขาให้เราปิดตาเลยแล้วก็เดิน สิ่งที่ตามได้จากการอบรมอันนี้คือเขาให้เราไปอยู่ในมุมของคนที่หูหนวกตาบอด หรือคนที่เป็นโรคซึมเศร้า หรือผู้สูงอายุ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่าเราจะสามารถเข้าไปช่วยเสริมอะไรให้เขาให้เขาดีขึ้นได้ยังไงในมุมของเขา ไม่ใช่มุมของคนที่อยากจะให้แล้วถึงเวลาก็ไปให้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 โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงผู้รับ ในมุมของหมาหมาสนุกค่ะหมาก็ได้ฝึกตามคำสั่งคือด้วยความที่มีครูฝึกที่มีประสบการณ์เขาก็จะฝึกให้เราสามารถดึงศักยภาพในตัวของหมา ให้ออกมาตอนฝึกได้ไปที่สว่างคานิเวศโครงการของสภากาชาดไทยที่เป็นโครงการคอนโดผู้สูงอายุแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะคะอันนั้นก็ได้เข้าไปพบผู้สูงอายุฝึกให้ยุ่งยิ่งได้คุ้นเคยกับการใช้พวกอุปกรณ์ต่างๆของผู้สูงอายุเช่นฝึกเดินกับรถเข็นหรือว่าบางผู้สูงอายุบางท่านใช้ไม้เท้าใช้ walker ใช้อุปกรณ์อะไรเหล่านี้ซึ่งยุ่งยิ่งก็จะคุ้นเคยแล้วก็น้องหมาก็ไปเล่นกับเขาตัวตามเองตามมีความสุขนะเพราะตามรู้สึกว่าเออหนึ่งเห็นยุ่งยิ่งทำได้เราก็ชอบแล้วแล้วก็เห็นผู้สูงอายุที่เขามาเล่นกับยุ่งยิ่งเขาก็ยิ้มเขาก็สนุกเราก็รู้สึกว่าเราสบายใจตัวผู้สูงอายุก็สบายใจและยุ่งยิ่งก็ชอบเพราะว่ามีขนมให้กิน อายุครึ่งศตวรรษแล้วเนาะ คนเราอายุเท่านี้ตราบใดที่เรายังมีการออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรง เรายังมีพลังงานในตัวเองทำประโยชน์ได้กับคนอื่นได้อีกมากอะค่ะ อายุมากกว่าพี่ก็เรียนได้นะ เพราะว่ามันเป็นการเปิดโลกเปิดกิจกรรมทำให้เราได้รู้จักอะไรที่แตกต่าง สนใจเรื่องฝึกน้องหมาก็ติดตามไปที่เพจ Therapy Dog Thailand นะคะ ส่วนถ้าสนใจอยากจะหาแรงบันดาลใจและกิจกรรมดีๆ กดไลค์กดแชร์ที่เพจ CountUp ค่ะ